ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คำรองต่อสอนรบสัตว์และสังหารศัตรูที่บุกรุกชายผู้นี้ได้เปิดกำแพงโลกก่อนที่เขาจะตายดูเหมือนว่าเขาจะมีความคิดที่ไม่เหมาะสมมาก่อนราชาปีศาจแห่งภัยพิบัติมองผ่านรอยแตกที่เทพเจ้าแห่งโอกาสทั้งหมดเบื้องล่างดวงตาของเขาเย็นชาอย่างยิ่งราชาปีศาจหายนะพูดอย่างสงบแต่ก็ถูกเราไม่จำเป็นต้องทำอะไรผู้ชายคนนี้ต้องเปิดกำแพงโลกด้วยตัวเองมันเป็นของเราหลังจากฟังคำพูดของราชาปีศาจหายนะแล้วเจ้าปีศาจหายนะก็พูดจบการแสดงออกของราชาปีศาจอ่อนลงเล็กน้อยและเขามองไปที่เทพเจ้าแห่งโอกาสทั้งหมดด้านล่างพร้อมกับในตาที่หยอกล้อศิลปะการต่อสู้แห่งโชคพลังแห่งศรัทธาการก่อตัวของผู้ฝึกฝนร่างกายที่เป็นกลไกฮ่าฮ่ามันผสมผสานลักษณะของหลายโลกเข้าด้วยกันจริงๆน่าเสียดายชายผู้แข็งแกร่งระดับหกที่ถูกบังคับสร้างขึ้นได้มันมีพลังการต่อสู้แบบไหนกันราชาปีศาจที่ร่วงหล่นเป็นเพียงขยะพวกเราไม่สูญเปล่าเหมือนราชาปีศาจที่ร่วงหล่นราชาปีศาจภัยพิบัติก้าวไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้มจางๆและเข้าสู่กำแพงโลกได้อย่างง่ายดายแม้ว่ามันจะยังคงถูกระงับโดยสัญชาตญาณของโลกในขณะที่กำแพงโลกถูกเปิดออกและความมืดอันว่างเปล่าจำนวนนับไม่ถ้วนยังคงหลั่งไหลเข้ามาการปราบปรามของโลกนี้ก็อ่อนแอลงจริงๆโดยการเผชิญหน้าของลมหายใจแห่งความว่างเปล่าแม้ว่าจะยังคงอยู่ภายใต้ข้อจำกัดบางประการแต่ก็ยังสามารถปล่อยให้ราชาปีศาจภัยพิบัติระเบิดพลังของมันได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าฉันจะออกไปไหนไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการจัดการกับเจ้าสารเลวตัวน้อยราชาปีศาจแห่งภัยพิบัติกล่าวด้วยรอยยิ้มบนริมฝีปากของเขาร่างของราชาปีศาจภัยพิบัติทางธรรมชาติค่อยๆโผล่ออกมามองที่เทพเจ้าแห่งโอกาสทั้งหมดอย่างเฉยเมยด้วยการแสดงออกที่ซับซ้อนปรากฏในดวงตาที่ไม่แยแสของเขาเขารู้สึกถึงร่องรอยของอารยธรรมต้นแม่ไหมในเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดราชาปีศาจภัยพิบัติค่อยๆหลับตาและถอนหายใจเบาๆด้วยเสียงที่มีเพียงเขาเท่านั้นที่ได้ยินในเมื่อพวกมันทั้งหมดหายไปในความว่างเปล่าทำไมเจ้าถึงยังออกมาปล่อยให้อารยธรรมต้นแม่กลายเป็นประวัติศาสตร์หลังจากคำพูดจบลงราชาปีศาจหายนะก็ลืมตาขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่มีอารมณ์ใดๆในสายตาของเขาบ้างเพียงสีสันอันเย็นชาไม่รู้จบจุดในโลกแห่งศิลปะการต่อสู้ชั้นสูงร่างกายของสู้อยู่มีพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของสู้อยู่อย่างต่อเนื่องในทันทีภายใต้การเปลี่ยนแปลงของระบบพลังของฉีและเลือดกลายเป็นพลังงานที่พลุ่งพล่านและยังคงไหลอยู่ในร่างกายของสู้อยู่บูมขีดมันเหมือนกับแม่น้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุดไหลผ่านร่างกายของสู้อยู่และมีหมอกเลือดจางๆปรากฏขึ้นรอบๆสู้อยู่โดยตรงมันแสดงออกถึงการบังคับขู่เข็ญที่ทรงพลังอย่างยิ่งในเวลาเพียงชั่วครู่พลังงานและพลังเลือดของสู้อยู่ก็เพิ่มขึ้นสู่ระดับใหม่ทันทีจากจุดสูงสุดของระดับที่ห้าถึงระดับที่หกพลังชีและเลือดระดับที่หกเมื่อพลังของคีและเลือดเข้าสู่ระดับที่หกแล้วรอยแผลเป็นที่เหลืออยู่ตามคำสั่งของพระเจ้าพระเจ้าบนร่างกายของสู้อยู่ก็ได้รับการแก้ไขบางส่วนเช่นกันกฎเกณฑ์สุดท้ายของพระเจ้าเท่านั้นที่ยังคงดื้อรั้นบนร่างกายของสู้อยู่สู้อยู่ค่อยๆลืมตาขึ้นและมีเลือดสีจางๆฉายแววไปทั่วดวงตาของสู้อยู่ด้วยพลังดาบสุดท้ายที่เหลืออยู่ฉันสามารถเข้าสู่อาณาจักรแห่งความเป็นอมตะได้อย่างสมบูรณ์สู้อยู่พึมพำเล็กน้อยจากนั้นหันไปมองที่หน้าจอระบบที่อยู่ตรงหน้าเขามองไปที่แนวแสงเหนือท้องฟ้าของผู้อมตะที่ร่วงหล่นอาณาจักรปีศาจมีรอยแตกที่น่ากลัวอย่างยิ่งและมีความกังวลปรากฏขึ้นบนใบหน้าของสู้อยู่กำแพงโลกถูกทำลายแล้วเหรอสู้อยู่พึมพำเบาๆและขมวดคิ้วเล็กน้อยแม้แต่สู้อยู่ก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าก่อนที่เขาจะตายราชาปีศาจที่ร่วงหล่นจะสามารถทำลายกำแพงโลกได้ ดูเหมือนว่าราชาปีศาจที่ร่วงหล่นจะคุ้นเคยกับโลกนี้อย่างมากในรอบ สามสิบ ปี อย่างไรก็ตามเหตุผลที่คู่ต่อสู้ไม่ทำลายกำแพงโลกอาจเป็นเพราะเขาต้องการผูกขาดพลังของโลกนี้เพื่อที่จะมีพลังมากขึ้น แต่ใครจะรู้ว่าการดำรงอยู่ของเทพเจ้าแห่งโอกาสทั้งหมดนั้นเหนือกว่าของเขาเอง เมื่อเผชิญหน้ากับโลกด้วยปลายนิ้วของเขา ราชาปีศาจที่ร่วงหล่นยังคงไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้เพื่อที่จะสามารถแก้แค้นโลกนี้ได้ ฉันต้องเปิดอุปสรรคของโลกนี้ เพื่อทำความเข้าใจเรื่องนี้ สู้อยู่จึงมองไปที่หน้าจอระบบอีกครั้ง ดังนั้น นี่คือการต่อสู้ครั้งสุดท้าย โลกนี้สามารถกอบกู้ได้จริง หรือสายตาของสู้อยู่จ้องมองไปที่เทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมด เทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดที่ยิ่งใหญ่ยืนอยู่ในอาณาจักรปีศาจอมตะที่ล่มสลาย ร่างกายของเขาเปล่งแสงเจิดจ้า และพลังงานที่ซับซ้อนทุกชนิดไหลอยู่ในร่างของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมด เทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งมวลซึ่งมีขนาดเท่าดวงดาว เปรียบเสมือนเทพเจ้าที่สร้างโลก เปิดโลก และจ้องมองไปยังความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุดข้างหน้า เป็นโมฆะ สมควรที่จะถูกฆ่า เสียงต่ำ และเย็นชาดังมาจากปากของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมด บูมเสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัวดังขึ้นทันทีจากร่างของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมด ทันใดนั้น ไฟที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็พ่นออกมาจากเท้าของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมด กลายเป็นแสง และเงาขั้นสูงสุด สังหารราชาปีศาจทั้งสอง ฮ่าฮ่า คุณยังกล้าต่อสู้กับพวกเราอยู่ หรือเปล่า ราชาปีศาจแห่งหายนะยิ้มจางๆจากนั้นจึงหันไปมองราชาปีศาจภัยพิบัติทางธรรมชาติที่อยู่ข้างๆเขา คุณจะขึ้นไป หรือฉันจะขึ้นไปราชาปีศาจภัยพิบัติกล่าวอย่างใจเย็น ผู้ชายคนนี้มีรัศมีที่รังเกียจฉัน ฉันจะขึ้นไป หลังจากพูดจบ ราชาปีศาจแห่งภัยพิบัติทางธรรมชาติก็รับคำ ก้าวไปข้างหน้า และความมืดอันไร้ขอบเขตที่อยู่ข้างหลังเขาก็ระเบิดออกมาด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว หนวดสีดำสนิท และดุร้ายก็พุ่งออกมาจากความมืดแห่งความว่างเปล่า เช่นเดียวกับปลาหมึกยักษ์ มันตะปบอย่างแรงต่อพระเจ้าแห่งโอกาสทั้งหมด บูม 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 ขีด เทพแห่งโอกาสทั้งหมดชกหมัดเงาหนาทึบออกไปทันที กระทบหนวดทั่วท้องฟ้า เหนือท้องฟ้ามีเสียงทื่อดังขึ้น ฮะ ราชาปีศาจแห่งภัยพิบัติมองดูเทพเจ้าแห่งโอกาสทั้งหมดแล้วส่งเสียงประหลาดใจ เพราะด้วยการต่อสู้ระหว่างราชาปีศาจจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ และเทพเจ้าแห่งโอกาสทั้งหมด จู่ๆเขาก็ค้นพบว่าราชาปีศาจจากภัยพิบัติทางธรรมชาติไม่เพียงแต่ไม่สามารถปราบปรามเทพเจ้าแห่งโอกาสทั้งหมดได้เท่านั้น แม้กระทั่งแม้แต่ราชาปีศาจแห่งหายนะก็ถูกเทพแห่งโอกาสทั้งหมดปราบปรามอย่างคลุมเครือชั่วครู่หนึ่ง ใบหน้าของราชาปีศาจหายนะแสดงท่าทีเป็นเรื่องตลก เขามองไปที่ราชาปีศาจหายนะแล้วยิ้มบางๆ ภัยพิบัติทางวิทยาศาสตร์ คุณต้องการให้ฉันดำเนินการ หรือไม่ ใบหน้าของภัยพิบัติทางธรรมชาตินั้นเย็นชา และมีเหงื่อเย็นหยดลงบนหน้าผากของเขา เห็นได้ชัดว่าพวกเขาอยู่ในระดับที่หก แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง พลังของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดนั้นน่ากลัวอย่างยิ่ง และเขาสามารถระงับพลังแห่งความว่างเปล่าของตัวเองได้ไม่จำเป็น ราชาปีศาจภัยพิบัติคำราม ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที และเส้นสีม่วงหนาแน่นบนผิวหนังของเขาก็ระเบิดเป็นแสงสีม่วงสดใสในทันที ด้วยการปรากฏของแสงสีม่วง พลังแห่งความว่างเปล่าของราชาปีศาจแห่งความหายนะก็เพิ่มขึ้นทันที ความมืดอันว่างเปล่าที่หนาแน่นขึ้นได้โจมตีพระเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดอีกครั้ง บูม ขีด หนวดที่อัดแน่นดูเหมือนจะมีคลื่นแห่งความว่างเปล่า ตกอย่างดุเดือดต่อเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมด อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญหน้ากับราชาปีศาจภัยพิบัติทางธรรมชาติซึ่งมีความแข็งแกร่งพุ่งสูงขึ้น ไม่มีอารมณ์ใดในสายตาของเทพเจ้าแห่งโอกาสทั้งหมดแค่หมัดเดียวก็ออกแล้ว ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน ฉันจะผลักคุณให้ทะลุด้วยหมัดเดียว บูม มีเสียงอู้อี้ และความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุดบังคับให้คลื่นแห่งความมืดสร้างหลุมขนาดใหญ่ ชั่วครู่หนึ่ง ใบหน้าของราชาปีศาจภัยพิบัติก็ยิ่งมืดมนมากขึ้น และมีแววตาที่เย็นชาปรากฏขึ้นด้วยความกลัว ไม่ดี เมื่อเห็นสิ่งนี้ ราชาปีศาจภัยพิบัติก็ยืดหน้าขึ้นเล็กน้อย ก้าวไปข้างหน้า และดาบสีม่วงก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาทันที ขณะที่ดาบยาวคำราม แสงดาบอันแหลมคมก็ระเบิดออกมา กลายเป็นพายุพลังงานดาบที่น่าสะพรึงกลัว บัดพลังแห่งความว่างเปล่าอันมืดมิดผสมกับพลังดาบอันแหลมคมดูเหมือนจะฉีกโลกทั้งใบออกจากกันโดยสิ้นเชิง มันตกอยู่กับพระเจ้าแห่งโอกาสทั้งหมดทันที กริง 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 เมื่อพลังงานดาบลดลง มีเพียงเสียงโลหะชนกัน แต่ไม่มีคลื่นอีกต่อไป ความตาย เทพแห่งโอกาสคำราม และพลังอันน่าสะพรึงกลัวก็จลาจลในทันที อย่างไรก็ตาม ราชาปีศาจแห่งภัยพิบัติ และราชาปีศาจแห่งภัยพิบัติต่างมองหน้ากัน และร่างกายของพวกเขาก็ซ้องแสงสีม่วงในเวลาเดียวกัน ด้วยกระแสที่ท่วมท้น เทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดก็ถูกห่อหุ้มอยู่ภายในทันที แม้ว่าพระเจ้าแห่งโอกาสทั้งหมดจะถูกต่อยออกไป แต่ก็ไม่ได้สร้างระลอกคลื่นแห่งความมืดแม้แต่น้อย ฮ่าฮ่ามดก็เป็นแค่มด ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดสามารถทะลุผ่านเส้นโครงแม่น้ำแม่ระดับที่หกได้ แค่อยู่ในเส้นโครงแม่น้ำแม่ และถูกความมืดกัดเซาะไปจนหมด มีสีหน้าเยาะเย้ย ร่างใหญ่ของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดติดอยู่ในคลื่นแห่งความมืดอยู่ครู่หนึ่ง เทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมด ในโลกที่ใช้ซิลิคอน สิ่งมีชีวิตที่ใช้ซิลิคอนมึนงงจำนวนนับไม่ถ้วนมองดูเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดที่ถูกขังอยู่ในความมืดมิด ดวงตาของพวกเขาที่ไม่มีออร่ามาเป็นเวลานาน ปรากฏขึ้นมาด้วยแสงอันจางๆ คลื่นสีดำสนิทนั้นดูเหมือนจะกระตุ้นเครื่องหมายที่อยู่ลึกลงไปในความทรงจำของพวกเขาความมืด ความหดหู่ สิ่งมีชีวิตที่ใช้ซิลิคอนพึมพำ และดูเหมือนจะมีความทรงจำมากมายอยู่ในใจของเขา และความทรงจำเหล่านั้นดูเหมือนจะบันทึกประวัติศาสตร์การพัฒนาของอารยธรรมที่ใช้ซิลิคอนทั้งหมด บรรพบุรุษของพวกเขาอาศัยร่างกายที่อ่อนแอของพวกเขา ฝ่าฟันอุปสรรคของหิน การปิดล้อมมหาสมุทร และการปิดล้อมของเลวีอาธาน และในที่สุดก็ไปถึงท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวอันงดงาม แล้วคลื่นสีดำนั่น มันคือใต้ดินอีกแบบหนึ่งไม่ใช่เหรอ เทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดติดอยู่ในยมโลกอันมืดมิด สำรวจ ทันใดนั้นก็มีเสียงแหลมสูงดังขึ้นท่ามกลางสิ่งมีชีวิตที่มีฐานเป็นซิลิคอน พร้อมกับเสียงนี้ ทันใดนั้นแสงอันเจิดจ้าก็โผล่ออกมาจากดวงตาของสิ่งมีชีวิตที่ใช้ซิลิคอนจำนวนนับไม่ถ้วน พวกเขามองดูคลื่นแห่งความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด และพึมพำกับตัวเอง สำรวจ ไปสำรวจ พวกเขาค่อยๆเดินไปหาเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมด และก้าวออกไปทีละก้าว ทันใดนั้น ร่างของสิ่งมีชีวิตที่ทำจากซิลิคอนก็ระเบิด มันกลายเป็นกระแสแสงสีขาว และหายไปในความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุดทันที หลังจากนั้นทันที ร่างของสิ่งมีชีวิตที่ทำจากซิลิคอนจำนวนนับไม่ถ้วนก็ระเบิดทันที บูม บูม บูมโลกที่ใช้ซิลิคอนทั้งหมดดังกึกก้องไปด้วยการระเบิด กระแสแสงสีขาวหนาแน่นซ้องไปทั่วโลกที่ใช้ซิลิคอน ราวกับว่ามันกลายเป็นกาแล็กซี่สีขาว พุ่งเข้าหาความมืดในลักษณะอันยิ่งใหญ่ ในที่สุดมันก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีซิลิคอนขนาดใหญ่สีขาว ดอกสว่านในมือทั้งสองข้างเจาะอย่างดุเดือด และพวกมันก็เปิดเส้นทางในความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุด ในที่สุดเทพเจ้าแห่งโอกาสทั้งหมดก็ถูกมองเห็นติดอยู่ในความมืด สิ่งมีชีวิตที่ทำจากซิลิคอนสีขาวยิ้ม และในที่สุดก็กระแทกเข้ากับเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมด ในทันใดนั้น ความผันผวนที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งก็ปรากฏบนเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมด บูม เสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัวดังก้องผ่านเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดและกระแสพลังงานที่ส่งผ่านอย่างบ้าคลั่งผ่านเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดทันใดนั้นออร่าของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดก็เพิ่มขึ้นทันทีหมัดถูกผลักออกไปในแนวนอนคลื่นความมืดที่แต่เดิมไม่สั่นคลอนก็ถูกทำลายโดยเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดในขณะนี้ในที่สุดเทพแห่งโอกาสก็ก้าวไปข้างหน้าและเดินออกจากความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุดอะไรนะราชาปีศาจแห่งหายนะและราชาปีศาจจากภัยพิบัติทางธรรมชาติมองดูฉากนี้สีหน้าของพวกเขาสั่นไหวและแววตาไม่เชื่อก็ปรากฏขึ้นในดวงตาที่แปลกประหลาดของพวกเขาเป็นไปได้ยังไงเขาจะทะลุเส้นฉายของแม่น้ำแม่ได้อย่างไรราชาปีศาจแห่งภัยพิบัติคำรามราวกับว่ามันยากที่จะเชื่อภาพที่อยู่ตรงหน้าเขาราชาปีศาจภัยพิบัติก็มีสีหน้าไม่เชื่อเช่นกันเดี๋ยวก่อนนี่คืออะไรเสียงของราชาปีศาจแห่งความหายนะสั่นเทาโดยชี้ไปด้านหลังเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดราชาปีศาจภัยพิบัติมองไปในทิศทางของนิ้วของราชาปีศาจภัยพิบัติจากนั้นรูม่านตาก็หดตัวลงเล็กน้อยสิ่งที่เห็นก็คือความผันผวนที่คลุมเครือและลึกลับก็หลั่งไหลเข้าสู่ร่างของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดจากทิศทางที่แน่นอนและด้วยการไหลเข้าของความผันผวนลึกลับเหล่านี้ออร่าของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดก็พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องดูเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างราชาปีศาจภัยพิบัติก็มองไปในทิศทางของโลกศิลปะการต่อสู้ที่ซึ่งมีเผ่าพันธุ์มนุษย์ถูกผู้ฝึกฝนกักขังเอาไว้ในขณะนี้มนุษย์จำนวนนับไม่ถ้วนคุกเข่าลงบนพื้นอย่างศรัทธามองดูพระเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งปวงที่ดูเหมือนจะยึดท้องฟ้าทั้งหมดและอุทิศศรัทธาของพวกเขาทันใดนั้นรังสีของแสงก็เพิ่มขึ้นทีละนิดจากร่างของมนุษย์เหล่านี้และในที่สุดก็บินไปหาเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดนี่คือศิลปะการต่อสู้ของคีลักราชาปีศาจแห่งความหายนะเกือบจะกัดฟันแล้วพูดเขาคุ้นเคยกับศิลปะการต่อสู้ของคีลักจริงๆแม้ว่าบูจีจะตัดโชคออกไปในตอนนั้นแต่โชคก็ไม่หายไปแต่ไหลเข้าสู่ร่างกายของเผ่าพันธุ์มนุษย์ทุกเผ่าพันธุ์ในโลกศิลปะการต่อสู้ตอนนี้เมื่อเผ่าพันธุ์มนุษย์เริ่มเชื่อในพระเจ้าแห่งโอกาสทั้งหมดพลังแห่งโชคชะตาที่แฝงอยู่ในร่างกายของพวกเขาได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งเพียงแต่เป้าหมายได้เปลี่ยนจากบูจีเป็นเทพเจ้าแห่งโอกาสทั้งหมดทันใดนั้นพลังแห่งโชคชะตาที่พลุ่งพล่านก็หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดมันเป็นเพียงแม้ว่าเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดจะมีร่างกายระดับที่หกแต่พลังที่เขาสามารถต้านทานได้ก็มีจำกัดเช่นกันภายใต้การล่มสลายของสิ่งมีชีวิตที่ทำจากซิลิคอนนับไม่ถ้วนและความศรัทธาของเผ่าพันธุ์มนุษย์นับไม่ถ้วนพลังในเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดได้มาถึงจุดสูงสุดแล้วเมื่อเกินจุดสูงสุดนี้แล้วแม้แต่ร่างกายที่น่าสะพรึงกลัวของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดก็จะถูกทำลายลงเท่านั้นมีแสงสว่างส่องประกายในดวงตาของพระเจ้าแห่งโอกาสทั้งหมดจบแล้วเสียงตำดังมาจากปากของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดเมื่อได้ยินสิ่งนี้ร่างของราชาปีศาจแห่งหายนะและราชาปีศาจจากภัยพิบัติทางธรรมชาติก็สั่นเล็กน้อยโดยธรรมชาติพวกเขาสามารถตรวจจับรัศมีของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดได้ซึ่งเหนือกว่าทั้งสองแล้วหากเป็นเช่นนี้ต่อไปทั้งสองคนจะต้องตายเท่านั้นไม่พลังของเขายังคงดีขึ้นทันใดนั้นดวงตาของราชาปีศาจภัยพิบัติก็สว่างขึ้นความแข็งแกร่งของคนงี่เง่าคนนี้ยังคงดีขึ้นแต่ความอดทนของร่างกายของเขามีจำกัดเมื่อมันกินเวลานานเกินไปจะมีเพียงปลายด้านเดียวสำหรับเขาทำลายตัวเองซะราชาปีศาจแห่งภัยพิบัติคำรามดวงตาของเขาค่อยๆสว่างขึ้นเดี๋ยวก่อนตราบใดที่เขาต่อต้านในช่วงเวลานี้ร่างกายของเขาก็จะระเบิดแล้วโลกนี้ก็ยังคงเป็นของเรา รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของราชาปีศาจหายนะ Shield of the Void ทั้งสองคำรามพร้อมกันและคลื่นแห่งความมืดอันไม่มีที่สิ้นสุดที่อยู่ข้างหลังพวกเขาก็กลายเป็นโล่แสงสีดำที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งห่อหุ้มร่างกายของพวกเขาไว้แน่นแสงสีเข้มดูเหนียวมากอย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญหน้ากับวิธีการของคนทั้งสองที่อยู่ตรงหน้าเขาเทพเจ้าแห่งโอกาสทั้งหมดไม่เพียงแต่ไม่มีการแสดงออกในสายตาของเขาเท่านั้นแต่ยังก้าวไปข้างหน้าอีกด้วยแสงสีขาวสว่างจ้ายังคงรวมตัวกันบนหมัดของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดเปล่งพลังอันน่าสะพรึงกลัวออกมาบัดความว่างเปล่าโดยรอบสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องเนื่องจากพลังที่น่าสะพรึงกลัวนี้ราวกับว่าพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งกำลังจะปะทุออกมาจากหมัดหมัดนี้เรียกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดทันใดนั้นเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดก็พูดออกมาเสียงของเขายังคงต่ำมากวันนี้เราขอวิงวอนต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดและสังหารศัตรูที่บุกรุกเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดคำรามและพลังอันน่าสะพรึงกลัวก็ระเบิดออกมาจากพื้นโลกปกคลุมเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดทันทีพลังแห่งโลกในขณะนี้คำร้องของทุกคนได้รับการตอบกลับในที่สุดสัญชาตญาณโลกอนุมัติบูมเสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัวยังคงดังก้องอย่างต่อเนื่องและใครๆก็มองเห็นรอยแตกอันน่าสยดสยองที่เปิดขึ้นบนร่างของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดร่างกายของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดถึงขีดจำกัดแล้วแต่เขายังคงรวบรวมกำลังจนกระทั่งร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรอยแตกอันน่าสยดสยองดูเหมือนตุ๊กตากระเบื้องที่กำลังจะแตกหักในที่สุดเทพเจ้าแห่งโอกาสก็โจมตีหมัดธรรมดาถูกผลักออกไปและทันใดนั้นรอยหมัดที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งก็ปะทุขึ้นส่องแสงระหว่างท้องฟ้าและพื้นโลกและตกลงสู่คลื่นสีดำทันทีบูมโลกทั้งใบสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องโลกกำลังแตกร้าวและพื้นที่โดยรอบก็พังทลายลงอย่างต่อเนื่องดูเหมือนว่าโลกจะตกอยู่ในวันโลกาวินาศและแม้แต่มนุษย์ที่เหลืออยู่ในโลกก็กลายเป็นผงในโลกที่มีความรุนแรงในขณะนี้ความสุขใสขั้นสูงสุดส่องสว่างความมืดบนท้องฟ้าอย่างสมบูรณ์ในแสงสว่างความมืดก็ถูกลบไปทีละน้อยร่วมด้วยสองราชาปีศาจร่างของราชาปีศาจภัยพิบัติละลายทันทีเมื่อสัมผัสกับผนึกหมัดและเขาไม่สามารถแม้แต่จะกรีดร้องได้ราชาปีศาจภัยพิบัติกำลังต่อต้านอย่างบ้าคลั่งและมีเส้นสีม่วงปรากฏบนผิวหนังของเขาแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังถูกหมัดกลืนกินไปในท้ายที่สุดเหลือเพียงเงาดำเล็กๆน้อยๆเท่านั้นและเขาก็หนีจากโลกนี้ด้วยความตื่นตระหนกและรีบเร่งและในขณะนี้ร่างของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดพังทลายลงอย่างสมบูรณ์บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดครอบคลุมทุกสิ่งนี่คือความตั้งใจของดาบของทุกสิ่งก้าวเข้าสู่ความเป็นอมตะทวีปคิวชูเมืองคิวชูสำนักงานใหญ่คิวชูในห้องทำงานของจินหมิงหยางชายผู้แข็งแกร่งจากเผ่าเทพกำลังนั่งอยู่บนโซฟาสายตาของเขาจ้องมองไปที่จินหมิงหยางที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาด้วยความเคารพเสียงแหบแห้งดังขึ้นจากปากของชายที่แข็งแกร่งจากเผ่าเทพแผนของกลุ่มของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเจ้านักรบจิ๋วโจวจะต้องมีส่วนร่วมแผนการฝึกฝนของพระเจ้าจะต้องดำเนินต่อไปในอีกเจ็ดวันกระแสของสัตว์ร้ายจะโจมตีอีกครั้งคราวนี้มันต้องใช้ร่างทองคำอย่างน้อยยี่สิบร่างและนักรบกลั่นกรองเทพ สองพัน คนเพื่อฝึกฝนเทพหลักองค์ใหม่ส่วนว่าร่างสีทองที่แข็งแกร่งเหล่านั้นจะพังทลายลงหรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณมันเป็นของตระกูลจินเสียงของผู้แข็งแกร่งจากเผ่าเทพสงบมากราวกับว่าเขาไม่ได้ทำให้ชีวิตของนักรบจิ๋วโจวอยู่ในสายตาของพวกเขานักรบแห่งคิวชูนั้นอร่อยพอๆกับอาหารของพวกเขาการดูแลเรื่องอาหารบางยังเป็นเพียงความเฉยเมยไม่รู้จบแม้ว่าจินหมิงหยางจะได้ยินหมายเลขนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเซื่องซึมเล็กน้อยในใจ นักรบทองคำยี่สิบคนและนักรบศักดิ์สิทธิ์ สองพัน คนคุณต้องรู้ว่ามีนักรบที่กลั่นกรองเทพเจ้าเพียงประมาณ แปดพัน คนในจิวโจวทั้งหมดและตอนนี้คิวชูต้องจ่ายหนึ่งในสี่ของนักรบที่กลั่นกรองเทพเจ้าเรื่องนี้น่ากลัวขนาดไหนโดยเฉพาะชายที่แข็งแกร่งยี่สิบคนที่มีร่างกายสีทองแม้ว่าในคิวชูจะมีนักรบร่างทองอยู่ไม่กี่คนแต่พวกเขาก็มีจำนวนไม่เกินสามหลักอย่างแน่นอนในความเป็นจริงผู้เชี่ยวชาญด้านร่างกายสีทองจำนวนยี่สิบคนคิดเป็นเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เชี่ยวชาญด้านร่างกายทองคำทั่วทั้งคิวชูยิ่งไปกว่านั้นนี่จะต้องเพิ่มเข้าไปในจำนวนร่างสีทองที่แข็งแกร่งในตระกูลศิลปะการต่อสู้เช่นตระกูลจินในทวีปคิวชูเรียกได้ว่าคราวนี้ความสูญเสียของคิวชูจะร้ายแรงมากหากบุคคลหนึ่งไม่ได้รับการดูแลอย่างดีครอบครัวจินทั้งหมดก็จะถูกเปิดเผยต่อสายตาของผู้มีอำนาจมากมายในคิวชูชั่วขณะหนึ่งเหงื่อเย็นหยดลงจากหน้าผากของจินมิงไคไม่มีทางข้อมูลนี้มีขนาดใหญ่มากอะไรนะมีปัญหาเหรอชายผู้แข็งแกร่งจากเผ่าเทพมองดูจินหมิงหยางด้วยสีหน้าติดตลกเขาค่อยๆยืนขึ้นเดินไปที่หน้าต่างและเปิดมุมหนึ่งของม่านแสงแดดอ่อนๆลอดผ่านหน้าต่างค่อยๆกระจายไปยังห้องทำงานอันสลัวนี้พื้นที่มืดนี้ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างกระทันหันพวกเขาทั้งสองยืนอยู่ในความมืดดูเหมือนกลัวอย่างยิ่งต่อการมีอยู่ของแสงสว่างจินมิงไคกัดฟันแน่นเขารู้ดีว่าถ้าเขาไม่เห็นด้วยเผ่าเทพก็จะละทิ้งตระกูลจินทันทีและเลือกตระกูลศิลปะการต่อสู้อื่นๆเหตุผลที่ตระกูลจินสามารถยืนอยู่ที่จุดสุดยอดของจินห้าวได้แม้จะด้อยกว่าตระกูลขุนนางอื่นๆก็เนื่องมาจากตระกูลจินได้รับความไว้วางใจจากเหล่าทวยเทพมากที่สุดหากไม่มีหนังเสือของคาดคลานตระกูลจินก็ไม่มีอะไรเลยแม้แต่ภายในตระกูลจินก็ยังมีผู้ชายที่แข็งแกร่งหลายคนที่มีร่างกายสีทองแต่มันมีประโยชน์อะไรล่ะหลังจากดิ้นรนทางจิตซ้ำแล้วซ้ำอีกจินมิงไคก็หายใจเข้าลึกๆและพูดด้วยน้ำเสียงเข้มฉันรู้หลังจากได้รับคำตอบจากจินมิงไครอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของคาดคลานที่ทรงอำนาจเขามองไปที่จินหมิงหยางด้วยรอยยิ้มตระกูลจินตัดสินใจได้ถูกต้องมากเมื่อเทพองค์ที่สองของครอบครัวเรามาถึงตระกูลจินจะปกครองทั่วทั้งทวีปจิ๋วโจวโดยสมบูรณ์ด้วยคำพูดของชายที่แข็งแกร่งดวงตาของจินมิงไคก็เปล่งประกายด้วยความดีใจทันทีเขาโค้งคำนับชายที่แข็งแกร่งจากเผ่าเทพที่อยู่ตรงหน้าเขาอย่างรวดเร็วขอบคุณครับชายผู้แข็งแกร่งจากเผ่าเทพยิ้มโดยไม่พูดอะไรและหายตัวไปในความมืดทีละน้อยหลังจากที่ร่างของคาดคลานผู้ทรงพลังหายไปจากห้องโดยสิ้นเชิงจินมิงไคก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นและสูดอากาศบริสุทธิ์รูปลักษณ์ที่โหดร้ายปรากฏบนใบหน้าของจินมิงไคมันไม่ใช่เพียงยี่สิบร่างทองคำและเทพเจ้าผู้กลั่นกรอง สองพัน องค์หรอกหรือเพื่ออนาคตของตระกูลจินแล้วถ้าข้าต้องสังเวยนักรบทั้งหมดในคิวชูละจินหมิงหยางส่งเสียงคำรามตามต่อเนื่องที่หน้าของเขาเปลี่ยนไปมันก็ต้องบิดเบี้ยวนิดหน่อยเจ็ดวันจินหมิงหยางค่อยๆเดินออกไปนอกหน้าต่างและมองไปในทิศทางของมหาสมุทรในอีกเจ็ดวันเจ้าเหนือแผ่นดินแห่งเก้าจังหวัดจะเป็นของตระกูลจินของฉันสำหรับสู้อยู่คำใบ้ของการดูถูกปรากฏบนใบหน้าของจินหมิงหยางเมื่อเทพเจ้าหลักที่สองของเผ่าเทพคือเกิดมาแม้ว่าคุณจะเข้าสู่อาณาจักรอมตะก็มีทางเดียวเท่านั้นที่จะตายประกาศคู่เช่นเดียวกับท้องฟ้าในอดีตจุดในอีกทวีปหนึ่งสู้อยู่นั่งขัดสมาธิในสนามรบดวงตาของเขาจับจ้องไปที่หน้าจอระบบดวงตาของสู้อยู่ไม่ได้เศร้าหรือมีความสุขราวกับว่าเขาเป็นผู้ก่อตั้งโลกที่เฝ้าดูโลกทั้งใบร่างของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดแตกร้าวทีละน้อยและในที่สุดก็ตกลงไปเป็นชิ้นๆร่างกายของเขามีพลังที่เขาไม่สามารถแบกรับได้ภายใต้พลังอันน่าสะพรึงกลัวนี้เทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดได้รวบรวมเจตจำนงของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดและประกอบร่างกายที่ทำจากวัสดุโลหะที่ทันสมัยที่สุดในโลกก็ยังทนไม่ไหวอีกต่อไปหลังจากสังหารราชาปีศาจหายนะแล้วราชาปีศาจหายนะก็ถูกลดระดับลงเหลือเพียงเงาดำและรีบหนีไป ดูเหมือนว่าเทพจักรคนนี้จะเสร็จสิ้นภารกิจของเขาแล้ว ร่างกายเริ่มแตกสลาย ในที่สุดมันก็กลายเป็นเศษเล็กเศษน้อย และกระจายไประหว่างสวรรค์และโลก หมัดสุดท้ายของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดทำให้ม่านสีดำบนท้องฟ้าแตกสลายไปอย่างสิ้นเชิง และทั้งโลกดูเหมือนจะไม่สามารถทนต่อพลังอันน่ากลัวนี้ และเริ่มพังทลายลง ไม่ว่าจะเป็นโลกแห่งอมตะและปีศาจที่ตกสู่บาป โลกแห่งศิลปะการต่อสู้ โลกที่ใช้ซิลิคอน หรือโลกโอม ในขณะนี้พวกเขาทั้งหมดแตกร้าว พร้อมกับกระแสสัญชาตญาณของโลก สิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายระหว่างสวรรค์และโลกในขณะนี้ ในความเป็นจริง แม้แต่เครื่องหมายของการดำรงอยู่ของพวกเขาในโลกนี้ก็ยังถูกลบออกไปจนหมด โลกกำลังปั่นป่วน มหาสมุทรกำลังเดือด และภูเขาไฟกำลังปะทุ โลกทั้งโลกดูเหมือนจะเข้าสู่ไฟชำระ และความหายนะก็ปกคลุมไปทั่วทั้งโลก ในหูของสู้อยู่ เสียงเย็นชาของระบบยังคงดังก้องอยู่ และมีการตอบรับอย่างหนาแน่นเกี่ยวกับการตายของสิ่งมีชีวิตที่ทำจากซิลิคอนมากเสียจนสู้อยู่รู้สึกชาไปเมื่อได้ยินเสียงเหล่านี้ เมื่อมองดูโลกที่แตกสลายต่อหน้าเขา ความสับสนก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของสู้อยู่ นี่ ชนะจริงเหรอ หากราคาแห่งชัยชนะคือการทำลายล้างทั้งโลก ราคานี้ก็ถือว่าน่าเศร้าเกินไปเล็กน้อย ในสี่โลกไม่มีสิ่งมีชีวิตใดสามารถอยู่รอดได้ แม้แต่สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่มีพลังชีวิตที่หวงแหนอย่างยิ่งก็ถูกกวาดล้างไปอย่างสิ้นเชิงในหายนะครั้งนี้ ดวงตาของสู้อยู่จ้องมองไปที่ชิ้นส่วนของร่างกายที่กระจัดกระจายของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมด และสีหน้าของเขาก็เงียบลงแม้กระทั่งตอนนี้ สู้อยู่ยังคงสัมผัสได้ถึงความผันผวนของพลังงานต่างๆที่มาจากเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมด ศิลปะการต่อสู้ของคีลักษณ์ ศิลปะบนร่างกายที่เป็นเหล็ก พลังทางกายภาพ การก่อตัวของผู้ฝึกฝน จิตสำนึกของเมฆ พลังที่เห็นได้ชัดว่าเข้ากันไม่ได้ทั้งหมดจะถูกรวมเข้ากับร่างกายของเทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดอย่างสมบูรณ์แบบ ทันใดนั้น การตระหนักรู้อย่างกระทันหันดูเหมือนจะเกิดขึ้นในใจของสู้อยู่ เทีย สู้อยู่พึมพำ ช่วงเวลาต่อมา ดวงตาของสู้อยู่ค่อยๆสว่างขึ้น และลมหายใจของเขาก็ร้อนขึ้นในขณะนี้ ฉันรู้ใช่แล้ว มันเป็นพันธะ สู้อยู่ตะโกน เขาค่อยๆหลับตาลง เทพเจ้าแห่งเครื่องจักรทั้งหมดไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้ แม้ว่าจะเป็นพันธมิตรโลกไตรภาคี แต่พลังของทั้งสามโลกก็เข้ากันไม่ได้ แต่ในบรรดาพลังต่างๆที่เข้ากันไม่ได้ ยังมีอีกมาก โอ้ นั่นแหละ สายสัมพันธ์นี้ ประกาศคู่ เมื่อสายสัมพันธ์ถูกสร้างขึ้น แม้แต่พลังที่แตกต่างกันก็สามารถบูรณาการได้ เช่นเดียวกับเจตนาดาบมองเห็นทุกสิ่งของฉัน เขาเปิดตาองค์เขาอีกครั้ง ทันใดนั้น ในใจของสู้อยู่ ดาบหยกสีขาวขนาดเล็กก็ส่งเสียงดาบที่คมชัดขึ้นมาทันที ความตั้งใจของดาบ วังซิง นั่นครอบคลุมทุกอย่าง แต่มันจะครอบคลุมทั้งหมดได้อย่างไร วิธีเดียวคือสร้างความผูกพันไม่ว่าจะเป็นดาบบาป ดาบลงโทษ ดาบทวัน หรือความตั้งใจของดาบอื่นๆ พวกมันทั้งหมดถูกสร้างขึ้นหลังจากที่ระบบออกไป เอาความตั้งใจของดาบมาให้ฉัน ถ้าอย่างนั้น ลิงก์ที่ดีที่สุดก็คือตัวฉันเอง การใช้ตัวเองเป็นตัวเชื่อมโยงเพื่อรวมความตั้งใจของดาบมากมาย มาพร้อมกับสู้อยู่ เสียงของคำสุดท้ายตกลงไป บัด ทันใดนั้น เสียงดาบที่คมชัดก็ดังก้องไปทั่วสนามรบ พลังงานดาบอันแผ่วเบายังคงล้อมรอบสู้อยู่อย่างต่อเนื่อง ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นพายุพลังงานดาบที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง และในพายุนั้น มีเงาดาบอันแหลมคมปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ เงาดาบดูเหมือนจักรพรรดิดาบ ยืนอย่างภาคภูมิใจระหว่างสวรรค์และโลก และพลังงานดาบจำนวนนับไม่ถ้วนหลั่งไหลเข้าสู่เงาดาบ ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเงาดาบ หลังจากนั้นทันที ลมหายใจบนเงาดาบค่อยๆคมชัดขึ้น ดังนั้นความว่างเปล่าโดยรอบจึงบิดเบี้ยวเล็กน้อย เวง เสียงดาบดังขึ้นอีกครั้ง ดาบหยกสีขาวขนาดเล็กในใจของสู้อยู่ทำให้ดาบคมกริบร้องไห้ เจตนาของดาบพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ราวกับว่ามันจะฉีกท้องฟ้าทั้งหมดออกเป็นชิ้นๆ ความผันผวนอันน่าสะพรึงกลัวแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ ทำให้เกิดคลื่นทราย และหินปลิวว่อน ในขณะนี้ เจตนาดาบที่ครอบคลุมทั้งหมดของสู้อยู่ดูเหมือนจะถูกทำให้อ่อนลง เจตนาดาบ ระดับที่หก บูม มีเสียงคำรามดังลั่นในร่างกายของสู้หยูราวกับว่ามีเตาอบโบราณอยู่ในร่างกายของสู้หยูทำให้เกิดความผันผวนของพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวนี่คือนี่คือสภาวะอมตะที่แท้จริงสู้หยูพึมพำแล้วลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆและพลังอันน่าสะพรึงกลัวก็พุ่งออกมาพลังดังเดิมของกฎของพระเจ้าพระเจ้าซึ่งเหมือนกับหนอนแมลงวันได้ถูกพลังงานชลางออกไปในทันทีและหลอมละลายเข้าสู่ร่างกายของสู้หยูในขณะนี้สู้หยูเข้าสู่อาณาจักรแห่งความเป็นอมตะโดยสมบูรณ์นี่คือพลังแห่งอาณาจักรอมตะสู้หยูมองที่ฝ่ามือของเขาแล้วเขย่ามันเบาๆเมื่อรู้สึกถึงพลังที่เพิ่มขึ้นในร่างกายของเขาสู้หยูก็ผลักหมัดออกไปพลังที่น่าสะพรึงกลัวยังทำให้เกิดความผันผวนที่น่าสะพรึงกลัวเหนือรอยแตกในความว่างเปล่าโดยตรงบรรยากาศว่างเปล่าโดยรอบดูเหมือนจะกลัวพลังของสู้หยูและม้วนตัวกลับเข้าไปในรอยแตกจริงๆแข็งแกร่งมากดวงตาของสู้หยูเป็นประกายและความเสียใจก็ปรากฏขึ้นทันทีคางเทพเจ้าแห่งสงครามดังเดิมคงจะน่ากลัวกว่าฉันด้วยความสำเร็จของเขาในอาณาจักรอมตะน่าเสียดายที่เขาถูกทรยศโดยลูกศิษย์ของเขาถูกทรยศโดยผู้นำระดับสูงของเผ่าพันธุ์มนุษย์และตกลงไปในเป็นโมฆะสู้อยู่ส่ายหัวเล็กน้อยเขาส่ายหัวค่อยๆมองไปยังรอยแตกในความว่างเปล่าและหรี่ตาลงเขาเพิ่มตกลงไปในความว่างเปล่าของเทพเจ้าแห่งสงครามคงเขายังคงเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามในอดีตจริงๆหรือไม่เขาต่อสู้ในความว่างเปล่าหรือว่าเขากลายเป็นราชาปีศาจแห่งความว่างเปล่าสู้อยู่จำได้อย่างชัดเจนว่าเดเฮลชางเชงร่างหกมิติชายผู้แข็งแกร่งในช่วงความทุกข์ยากล้วนอยู่ภายใต้การพังทลายของความว่างเปล่าพวกเขาไม่สามารถยึดถือหัวใจดั้งเดิมของพวกเขาได้ถูกหลอมรวมเข้ากับความว่างเปล่าและตกลงไปในความว่างเปล่าและเทพเจ้าคงคงก็เข้าสู่รอยร้าวแห่งโมฆะด้วยและเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เทพเจ้าเทพเจ้าคงก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ว่างเปล่าเช่นกันอย่างไรก็ตามสู้อยู่ส่ายหัวนี่ไม่ใช่สิ่งที่สู้อยู่ควรคิดถึงตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเปิดเผยการสมรู้ร่วมคิดระหว่างกลุ่มเทพและตระกูลจินอย่างสมบูรณ์และแจ้งให้นักรบทั่วทั้งทวีปเก้าจังหวัดทราบบันทึกทางคิวชูสู้อยู่หายใจเข้าลึกๆเพื่อสงบสติอารมณ์จากนั้นสู้อยู่ก็มองไปที่แผงระบบของเขาช่องที่หนึ่ง cooldown เวลา cooldown คือสิบสามวันสล็อตสอง cooldown เวลา cooldown คือหนึ่งร้อยวันสล็อตสาม cooldown เวลา cooldown คือหนึ่งร้อยวันสล็อตสอง colon cooldown เวลา cooldown คือหนึ่งร้อยวันช่องสาม cooldown เวลา cooldown คือหนึ่งร้อยวันตำแหน่งสี่ cooldown เวลา cooling คือหนึ่งร้อยวันโลกที่เลือกได้ในปัจจุบันฟิวชั่นโลก แอล วี หกโลกเสียหายหนีไม่พ้นยังไม่มีโลกให้ปลดล็อกคะแนนโลกห้าสิบ ดับเบิลยู ดูหน้าระบบสู้อยู่เงียบไปครู่หนึ่งแม้ว่าความว่างเปล่าจะถูกขับออกไปแต่โลกก็แตกสลายเช่นกันเขาไม่สามารถออกไปต่อไปได้แม้แต่สู้อยู่ก็ยังปวดหัวอยู่ครู่หนึ่งในขณะนี้เสียงเย็นชาของระบบดังขึ้นในใจของสู้อยู่ติงคุณต้องการใช้คะแนนโลกทั้งหมดเพื่อซ่อมแซมโลกหรือไม่ซ่อมแซมโลกสู้อยู่ตกตะลึงและถามทันทีต้องใช้คะแนนโลกกี่คะแนนในการซ่อมแซมโลกหากโลกสามารถซ่อมแซมได้เขาก็จะสามารถออกไปได้ต่อไปในอนาคตด้วยวิธีนี้เขาจึงสามารถพึ่งพาพลังของระบบเพื่อปรับปรุงได้ต่อไปตัวเขาเองโลกได้รับความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะใช้เวลาสองร้อยวันในการซ่อมแซมโดยอัตโนมัติทุกๆ ห้าพัน คะแนนโลกที่ใช้ไปสามารถชดเชยเวลาในการซ่อมแซมได้หนึ่งวันดวงตาของสู้อยู่สว่างขึ้นเล็กน้อยหลังจากฟังคำพูดของระบบเขายังคงมีคะแนนโลก ห้าแสน คะแนนซึ่งหมายความว่าเขาสามารถชดเชยหนึ่งร้อยวันได้และหนึ่งร้อยวันต่อมาช่องหลบหนีทั้งสี่ช่องของเขาก็ถูกปลดล็อกด้วยวิธีนี้เขาสามารถเริ่มออกเดินทางได้ทันทีหลังจาก cooldown สิ้นสุดลงการหักเงินสู้อยู่เลือกที่จะหักคะแนนโดยไม่ลังเลอย่างไรก็ตามไม่มีโลกอื่นที่สามารถปลดล็อกได้และไม่มีทางที่จะหลบหนีได้มันไม่มีประโยชน์ที่จะหักคะแนนโลกโดยตรงเวลา ติงหักคะแนนโลก ห้าแสน คะแนนสำเร็จแล้ว ความคืบหน้าการซ่อมแซมโลกได้รับการปรับปรุงแล้ว ได้รับการซ่อมแซมเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการซ่อมแซมโดยประมาณคือ หนึ่งร้อย วัน เมื่อฟังเสียงของระบบ สู้อยู่ก็ดู บนใบหน้าของเขา จากนั้นเขาก็มองไปที่หน้าจอระบบ หลังจากหักคะแนนโลกครึ่งล้านแต้ม ชิ้นส่วนของโลกที่ควรจะถูกทำลายก็ได้รับการเยียวยาร่วมกันจริงๆ ราวกับถูกเร่งด้วยกาลเวลา ชิ้นส่วนของโลกทั้งสี่ก็รวมเข้าด้วยกัน และกลายเป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ได้สำเร็จ บนโลกนี้มีต้นไม้จำนวนนับไม่ถ้วนที่งอกขึ้นมาจากพื้นดิน และโลกทั้งใบก็ดูเต็มไปด้วยชีวิตชีวา เรายังเห็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวบางชนิดเริ่มเจริญเติบโตได้ในทุกมุมโลก เมื่อมองดูฉากนี้ มุมปากของสู้อยู่ก็ยกขึ้นเล็กน้อย ดูเหมือนว่าราคาจะไม่สูงมาก แม้ว่าโลกจะแตกสลาย แต่ก็ยังมีร่องรอยของชีวิตซ่อนอยู่หลังจากการล่มสลาย ในทางกลับกัน สู้อยู่อาศัยจุดของโลกเพื่อกระตุ้นพลังชีวิตนี้อย่างสมบูรณ์ ทำให้โลกทั้งสี่ที่ควรถูกทำลาย และสลายไปในจักรวาลได้รับการเยียวยาอีกครั้ง ต่อไปก็ต้องใช้เวลาเท่านั้นที่จะกลับคืนสู่แบบเดิม สู้อยู่มองโลกใหม่นี้อย่างลึกซึ้ง และพูดเบาๆ หลังจากการถูกทำลายก็มีชีวิต จากนี้ไป โลกนี้จะถูกเรียกว่าอาณาจักรแห่งชีวิต บางทีเขาอาจจะตระหนักถึงความคิดของสู้อยู่ และในหน้าระบบสี่คำที่รวมโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว ในที่สุดมันก็กลายเป็นตัวละครทั้งสี่ขอบเขตแห่งชีวิต จากนั้นสู้อยู่ก็ละสายตาจากหน้าระบบ หลังจากปิดระบบ สู้อยู่ก็ยืนขึ้น และมองไปในทิศทางของทวีปจิวโจว ในขณะนี้ความนุ่มนวลในดวงตาของสู้อยู่ก็หายไปจนหมด กลับมีรูปลักษณ์ของความเพียรพยายาม ศัตรูของเหล่าทวยเทพ ตระกูลจิน คุณกลับมาแล้ว ขณะที่สู้อยู่พูดจบ สู้อยู่ก็ก้าวออกไป ก้าวไปบนความว่างเปล่า และเดินทีละก้าวไปยังทิศทางของทวีปคิวชู จุด เวลาผ่านไปทีละน้อย ในพริบตาเจ็ดวันผ่านไป แนวป้องกันเสริมกำลัง กองทัพเสริมหมายเลข หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดสิบเจ็ด เซเฮลซัน ถือบุหรี่ไว้ในปากของเขาแล้วเดินไปบนกำแพงเมืองจีน ตรวจสอบอาวุธโลหิตบนกำแพงเมืองจีนอย่างระมัดระวัง ด้านหลัง เซเฮลซันตามบายอันลิงฮู่ เมื่อเวลาผ่านไป ความไร้เดียงสาบนใบหน้าของบายอันลิงฮู่ก็ค่อยๆหายไปทีละน้อย แม้ว่าเขาจะยังอยู่ในขอบเขตการปรับแต่งสร้าง แต่หลังจากผ่านการทดสอบเรื่องความเป็นและความตายแล้วบายอันลิงฮู่ก็ไม่ใช่นักเรียนประเภทที่เพิ่งเริ่มต้นอีกต่อไป แต่เขากลายเป็นนักรบแนวหน้าที่มุ่งมั่นแทน ถูกต้อง อาวุธเลือด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ได้รับความเสียหายในขณะนี้ แม้ว่าไอสารเลวเหล่านั้นจะกลับมาอีกครั้ง คุณก็ยังลองยิงพวกมันได้เซเฮลซัน หัวเราะเบาๆ และดูดบุหรี่เข้าไปลึกๆ หลังจากพ่นควันออกมาแล้ว เซเฮลซัน ก็แสดงสีหน้าสนุกสนาน บายอันลิงฮู่ ยืนอยู่ด้านหลัง เซเฮลซัน มองไปในมหาสมุทรโดยไม่พูดอะไรสักคำ ทันใดนั้น ดวงตาของบายอันลิงฮู่ก็ควบแน่นขึ้นทันที จากนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมาก กัปตัน มันไม่ดี ดูมหาสมุทรสิ จู่ๆ เบียน ลิงฮุยก็อุทานออกมา ขมวดคิ้วเล็กน้อย หยิบบุหรี่ในมือออกมาแล้วพูดด้วยความโกรธ มันเป็นกระแสของสัตว์ร้ายที่สร้างความยุ่งยากทั้งหมด คุณมาที่นี่อีกแล้วเหรอ ฉันกลัว อย่างไรก็ตามเมื่อเขามองดูสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ในทิศทางของมหาสมุทร มีร่างที่รีบบินอย่างรวดเร็วไปยังกำแพงที่แข็งแกร่ง ร่างของคนเหล่านี้ถูกปกคลุมไปด้วยเลือด ราวกับว่าพวกเขาเคยเผชิญกับการต่อสู้บางประเภท ในไม่ช้า ชายวัยกลางคนที่ปกคลุมไปด้วยเลือดก็บินไปที่แนวชายฝั่งด้วยความยากลำบาก เมื่อมองไปที่กำแพงเมืองจีนที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เขาก็ส่งเสียงคำรามยาว ซุปเปอร์รังทะเลหายไป สัตว์ดุร้ายกำลังจลาจล เริ่ม สัญญาณเตือนพิเศษ